สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทะเบียนรถมงคล เสริมดวงประจำปี 2566 ถูกโฉลกโชคทวี คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการคิดเลขทะเบียนรถมงคลค่ะ มาดูกันนะคะว่าเลขทะเบียนรถที่เรามีอยู่นั้นมงคลแค่ไหนค่ะแน่นอนนะคะว่าวิธีคิดเลขมงคลนั้นก็มีอยู่หลากหลายวิธีตามความเชื่อค่ะ โดยคลิปนี้จะมาดูจากผลรวมเลขทะเบียน 1 หลักกันนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามเสมอมาค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนอยากให้กำลังใจช่อง ATube สามารถกดปุ่มขอบคุณที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีดูเลขทะเบียนรถมงคล จากผลรวมเลขทะเบียน 1 หลักกันนะคะ วิธีนี้จะนำตัวเลขทุกหลักบนทะเบียนรถ บวกกันให้เหลือเพียงหลักเดียวเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากใครมีรถเลขทะเบียน 3504 ก็ให้นำเลข 3 บวก 5 บวก 0 บวก 4 จะเท่ากับ 12 นะคะ จากนั้นก็ให้นำเลข 1 กับเลข 2 มาบวกกันอีกทีก็จะได้เท่ากับ 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เราจะไปดูความหมายกันก็คือเลข 3 นั่นเองนะคะ พอได้เลขมาแล้วเราก็มาดูความหมายกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่หากใครได้ผลรวมเป็นตัวเลข 1 ค่ะ อาชีพที่เหมาะสมสำหรับท่านก็คือข้าราชการ หัวหน้า เจ้าของบริษัทค่ะ ผลรวมเลข 1 นี้เป็นตัวเลขเสริมวาสนา อำนาจบารมีและการเป็นผู้นำ มีครอบครัวคนรู้จักและเพื่อนฝูงเยอะ ชอบเที่ยวสังสรรค์เฮฮานะคะ หากใครบวกออกมาแล้วได้ผลรวมเป็นเลข 2 อาชีพจะเหมาะกับผู้หญิง และผู้ทำอาชีพทางด้านการบริการหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเงินและการค้าขายค่ะ เลขนี้จะส่งเสริมทางด้านการเงิน ความก้าวหน้าและจินตนาการ เสริมอารมณ์ด้านดี น่าคบค้า ใจเย็นนะคะ หากใครรวมออกมาแล้วได้เลข 3 ค่ะ จะเหมาะกับผู้ชาย และคนที่ประกอบอาชีพเป็นทหาร หมอ ตำรวจ พยาบาล หรือว่านักธุรกิจนะคะ จะช่วยส่งเสริมด้านการค้าขายและการลงทุน มีพลังในการทำงาน แต่ก็ส่งผลให้ใจร้อน ฉุนเฉียวและมักมีอุปสรรคค่ะ หากผลรวมออกมาเป็นเลข 4 ค่ะ จะเหมาะกับคนทำอาชีพเกี่ยวกับการพูดเช่น นักประชาสัมพันธ์หรือนักข่าวนะคะ เลขนี้จะส่งเสริมให้มีชื่อเสียง และเจรจาเก่งค่ะ หากผลรวมออกมาเป็นเลข 5 นะคะ จะเหมาะกับผู้ที่มีตำแหน่งน่าเชื่อถือเช่น ผู้พิพากษา ครูหรือว่าแพทย์ก็ได้ค่ะ เลขนี้จะส่งเสริมด้านปัญญา ความน่าเชื่อถือ ผู้คนเกรงใจและนับถือนะคะ หากผลรวมออกมาเป็นเลข 6 ค่ะ จะเหมาะกับคนในวงการบันเทิง หรือผู้ที่ต้องใช้เส้นสายในการประกอบอาชีพนะคะ เลขนี้จะช่วยส่งเสริมเรื่องดวงอุปถัมภ์และเงินทอง ทำให้แคล้วคลาดได้ด้วยค่ะ หากผลรวมออกมาเป็นเลข 7 เหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับการขนส่ง จะช่วยส่งเสริมด้านความอดทน แต่ส่งผลเสียคืออาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ หากผลรวมออกมาเป็นเลข 8 เหมาะกับงานกลางคืน ส่งเสริมให้รุ่งเรือง ทำมาค้าขายดี แต่อาจส่งผลเสียเรื่องความใจร้อนและมุทะลุนะคะ และสุดท้ายค่ะ หากรวมออกมาเป็นเลข 9 จะเหมาะกับทุกคนทุกอาชีพ ส่งผลให้แคล้วคลาดและคล่องแคล่ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดทะเบียนรถมงคล เสริมดวงประจำปี 2566 นะคะ แม่นไม่แม่นตรงไม่ตรงยังไง สามารถมาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ